ปีคศ 2197 โลกกลายเป็นดาวเคราะห์ที่ไม่สามารถอยู่อาศัยได้อีกต่อไป มลพิษจากสารเคมี ขยะอิเล็กทรอนิกส์ และการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ได้กัดกินโลกอย่างเงียบงันนานหลายศตวรรษ จนกระทั่งอากาศหายใจไม่ได้ ผืนน้ำเน่าเสีย และพืชพันธุ์ไม่อาจเติบโต รัฐบาลโลกผนึกกำลังกันก่อตั้งโครงการ Luna Genesis เป้าหมาย อพยพผู้คนที่ยังรอดชีวิตกว่าหลายล้านคน ขึ้นไปสร้างอาณานิคมแห่งชีวิตใหม่ บนดวงจันทร์ บนพื้นผิวที่เคยเงียบงันของดวงจันทร์ กลายเป็นมหานครส่องแสงในราตรี เมืองแห่งเทคโนโลยีสุดล้ำ มียานอวกาศสัญจรคล้ายแมลงไฟ ในขณะที่โลกใบเก่า กลายเป็นเพียงดาวเคราะห์ต้องห้าม ที่ใครก็ไม่อยากหันกลับไปมอง แต่ภายในใจของใครหลายคนที่เดินอยู่บนดินใหม่ ยังคงถามว่า มนุษย์เราหนีได้ไกลแค่ไหนจากความผิดพลาดของตนเอง